หนึ่ง สอง สาม
แหล่งพลังงานที่ใช้ผลิตไฟฟ้า การผลิตไฟฟ้าต้องอาศัยแหล่งพลังงานธรรมชาติ ซึ่งมีทั้งแหล่งพลังงาน
อ่านไปเลย อ่านไปเลย
ธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไปและแหล่งพลังงานธรรมชาติที่หมุนเวียนมาใช้ใหม่ได้ แหล่งพลังงานธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไปนำมาผลิตโดยไฟฟ้า โดยนำเชื้อเพลิงมาเผาไหม้เพื่อนำความร้อนที่ได้ไปต้มน้ำจนเดือด ไอน้ำที่เกิดขึ้นจะดันให้แกนของไดนาโมหมุนและเกิดไฟฟ้า แหล่งพลังงานธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไปมีดังนี้ 1 ถ่านหินเกิดจากซากพืชที่ทับถมกันนับล้านปี ประเทศไทยพบถ่านหินประเภทลิกไนต์ในปริมาณมากที่จังหวัดลำปางและกระบี่ 2 น้ำมันได้จากการเจาะชั้นหินใต้ดินน้ำมันที่พบได้ในประเทศไทยมีปริมาณน้อยไม่เพียงพอที่จะใช้ผลิตไฟฟ้า จึงต้องนำเข้าจากต่างประเทศ แก๊สธรรมชาติได้จากการขุดเจาะจากก้นทะเล จากนั้นจึงนำมาแยกแก๊สเป็นประเภทต่างๆ และส่งแก๊สที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าตามท่อไปยังโรงไฟฟ้า